นี้มาตอบคำถามว่า ทำไม ดับรถด้วยรีโมทไม่ได้นะครับ ของรุ่น พี ศูนย์ศูนย์สามสาม นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ออกแบบมา เวลาลูกค้าสตาร์ทรถด้วยรีโมทแล้ว รอ ห้า วินะครับ เมื่อสตาร์ทรถด้วยรีโมทเสร็จแล้ว แล้วลูกค้าเข้าไปในรถแล้วเหยียบเบรกเท้า ลูกค้าจะไม่สามารถกดดับรถด้วยรีโมทได้นะครับ กรณีนี้ให้ลูกค้าไปกดที่ ปุ่มสตาร์ทเท่านั้นนะครับ ภายในรถนะครับ กดแค่หนึ่งครั้ง แล้วถ้าลูกค้าสตาร์ทรถด้วยรีโมทปกตินะครับ รอห้าวินะครับ ถ้าลูกค้าสตาร์ทด้วยรีโมทปกติแล้วไม่ได้เหยียบเบรกเท้านะครับ สามารถกดดับรถด้วยรีโมทได้ตามปกตินะครับ